เมื่องานแห้งแล้วครับ ผมก็จะมาทำการทาสีนะครับผม ผมก็จะแบ่งมานิดหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่งแก้วนะครับ สี ต่อน้ำประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้คือขอบเหล็กนะครับ เราจะเว้นไว้กันก็ได้นะครับ ส่วนด้านบนนี้เราก็ทาได้เลยครับ ทั่วเลยนะครับ โอเคฮะ ครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการทาขอบเหล็กกันนะครับ สีที่ผมจะทำใช้ทานี่ก็คือสีธรรมดาเนี่ยครับ สีดำทั่วไปนะครับ ไม่มียี่ห้ออะไรนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ตามท้องตลาดนะครับ เราก็ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะครับ ทาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เราก็ใช้แปรงนะครับ จิ้มลงไปเลยครับ แล้วก็ทาครับ ส่วนตามที่เราจะเก็บตามขอบ เราก็จะใช้พู่กันเล็กๆนะครับ ในการเก็บรายละเอียดนะครับ ส่วนที่ด้าน ด้านกว้างนี้เราก็ใช้แปรงนะครับ มันจะเร็วกว่า นะครับ ทาไปเลยนะครับ รอบเดียวก็พอแล้วนะครับ ผมจะใช้พู่กันเล็กๆแบบนี้นะครับ เก็บรายละเอียดไปเลย ด้านบนนะครับ นะครับ อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้รอให้แห้งนะครับ เราก็จะมาทำการทาด้วย เอ ร้อย อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ สีแห้งแล้วนะครับ เราก็จะทำการทาขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คือการทา เอ ร้อย นะฮะ เพื่อป้องกันสีที่จะหลุดร่อนได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากทาก็ได้นะครับ สิ่งที่ผมจะใช้ก็คือ เอ ร้อย นะครับ แบ่งมาใส่แก้วไว้นะครับ เอ ร้อย ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ที่เคลือบกระถางนะครับ กระถางได้เลย นี้ทารอบเดียวก็ได้นะครับ ด้านบนก็ทาด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็ทาทุกด้านเลยนะครับผม มาเทียบกับตัวที่ไม่ยังไม่ทาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือตัวที่ทาแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจแม่พิมพ์ชุดนี้นะครับ เพื่อที่จะไปทำเป็นม้านั่งสนามนะครับ ก็ยินดีเลยครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับผม ทางเดินอมยิ้มก็ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ได้มารับชมนะครับ ผมคลิปของผมนะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปมี งานใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆเลยนะครับ งานใหม่ๆก็จะมีมาตลอดนะครับ ก็ถ้ายัง เก็บไว้ศึกษาเก็บไว้ ดูก็ได้นะครับ ทางเดินอมยิ้มก็ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม